ตื่นมาคุย
เมื่อวานนี้เป็นงานแต่งนี่มาเติ้ลตะวัน
ฮะ
ที่โรงแรมพลาซ่าเอทนี่โหคนเยอะมาก
ดาราไปกันเยอะมาก
ทั่วฟ้าเมืองไทย
งาน work มากๆสวยงาม
ไปด้วยเหรอ
ไม่ได้ไปครับผม แต่ดูในภาพเอาคือแบบ
เออ
แหมเจ้าบ่าวเจ้าสาวนี่คือแบบหล่อและสวยกันทุกคน
ก็นึกว่าไปกระแตกับเติ้ลแต่ง
เออ
อือหือ
แล้วนะครับหลังจากที่โอ้โหคบกันมาสิบกว่าปีอะ
อืม
นานมากจริงๆนะอีกวันหนึ่งเขาเอาบัตรมาเชิญถึงถึงสตูดิโอเลย
ครับ
แล้วก็ไปปรากฏว่าโอ้โหดาราทั่วฟ้าเมืองไทยแล้วระหว่างที่ผมกำลังเซ็นเนี่ยสมุดอยู่เนี่ยปรากฏว่าเจอแฝดคู่ที่เราคุ้นเคยนะเฮเดนกับโจชัวจำได้ไหม
ฮะ
น่ารักมากสุดหล่อ
ซึ่งผมเพิ่งรู้ว่าตอนนี้ดังมากเลยอ่ะ
ไก่กับไข่
ก็ได้ไงก็ทีมงานคุณโปรดิวเซอร์เราคุณขวัญบอกว่าเออไก่กับไข่อะไรไก่กับไข่ไม่เข้าใจ
นี่ <laughs>
ก็มาจากละครเรื่องอย่าลืม
อย่าลืม
ลืมฉัน
ฉัน
ฉัน
ใช่แล้วครับ
ได้ดูไหม
ฮะ
ก็ไม่
อย่าลืมดูนะเจ๊
ได้ได้ดูบ้างแต่ว่าจะบอกว่าเห็นคุณแอนโพสต์ลงอินสตาแกรม
<laughs> แต่อวสานแล้ว ครับ
ตลอดเลย
เออ
เนี่ยถึงน้องสองคนนี้นะคะ แล้วก็บอกว่าคิดถึง
เออ
เดี๋ยววันนี้จะต้องอวดหน่อยละ
เห็นบอกว่าเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศใช่ไหมบอสเพื่อมางานแต่ง
ใช
บิน่มาเพื่อมางานเติ้ลโดย
บินมาเพื่องานแต่งเลย
ก็คือหมายถึงว่าเติ้ลเขาเลี้ยงเลยแหละหมาย
เฉพาะ
เอาเหรอ
เออ
ถึงแฟนเติ้ลเวลาที่เวลาเขาไปไหนมาไหนเนี่ย
ครับ
แฟนเติ้ลก็เหมือนเลี้ยงเป็นลูกเลยอ่ะอยู่
โอ
ก็คอยดูแล
บ้านเติ้ลตะวันเลยอยู่
้
ใช่ไหมคะ
มาแบบหลายปีมาก
ตอนแรกก็งงว่าเอ๊ะทำไมลูกหลานของเติ้ลเป็นเป็นฝรั่ง
ครับ
ปรากฏว่าเขาก็เลี้ยงเหมือนเหมือนเหมือนลูกจริงๆอ่าคือมีศักดิ์เป็นเหมือนหลานจริงๆก็คือตอนนี้เป็นกลายเป็นลูกไปแล้วมั้งอ่าป่าปีของเขานะคุณ
ฮะ
เมื่อกี้ไปเล่นกับน้องสองคนมา
เติ้ลตะวัน
อ๋อเขาเรียกว่าป่าปีเห
เขาบอกว่า
เออ
รอ
เขาไม่รู้เขาเรียกอะไรอ่ะเพราะเออลูก uncle เติ้ลเออ uncle เติ้ลเติ้ล
Uncle เออ uncle
เออ
ผอมมากเมื่อวาน ผอมจริงๆไม่รู้ไปรีดน้ำหนักยังไงสามวันก่อนงานผมยังเจอเขาอยู่เลยยังยังพองนิดนึงแต่ว่า
ครับ โอ้โห
อ่ะ
โอ้โหเมื่อวานนี่แบบผอมมาก
แจ็คต้องไปปรึกษา
อ่าเรื่องลดน้ำหนัก
นี่
อ่ะเอสุภชัยไปด้วยเหรอไป
เลย
ไปไปเอสุภชัยไปผมยังถามเอสุภชัยเลยเป็นผู้จัดแล้วเหรอตอนนี้
ทำ ไป ไปผู้จัดอรุณสวัสดิ์ไง
เออช่องอะไร
ช่องโมโนไง
อ๋อนี่นี่
โอ้โห
เออ
นี่นี่ระหว่างตัดเค้ก
ครับ
นะก็มีคนถ่ายภาพเยอะแล้วก็อัพขึ้นอินสตาแกรมเยอะมากนะครับเมื่อวานนะเช้าวันนี้จะบอกว่าเฮเดนกับโจชัวมาด้วย
แม่ ฮู้
เอ
เอาละ
อ
อ่ะเมื่อกี้ในห้องแต่งตัววุ่นวายมาก
ฮะ <laughs>
ไก่กับไข่คุณผู้ชมมีแต่คนอยากจะได้ตัวมากมามามานี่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 
น่ารักมาก
ฮัลโหล
นี่อยู่กับเราเช้าวันนี้เอามาหน่อยแจ็ค
มาหามาหาลุงเข็มมา
ฮัลโหล
อ๋
โอ้โ
อ
มาหาลุงเข็มนี่นู่นมองกล้องลูกมองกล้อง
ห อ่าแต่คนไหนไก่ยกมือไก่ยกมือไก่ยกมือไข่ยกมือเอ้
เย
นี่กลับมาเพื่องานแต่งงานของคุณเติ้ลโดยตรงเลยอ๋อ
ไปงานเมื่อวานสนุกไหมครับสนุกไหมครับอ่าเดี๋ยวติดไมค์
สนุกมากครับ
สนุกมาก
สนุก
แล้วเมื่อวานทำอะไรกันบ้างครับในงาน
ครับอ่าติดไมค์กระโปรงครับเออแจ็ค
เห็นบอกว่าได้ร้องเพลงตีกลองด้วยใช่ไหมครับ
ครับเดี๋ยวผม
ตีกลองป่ะเมื่อวานนี้
ดี
ทำอะไรบ้างทำอะไรบ้างครับ
ยังไม่ตื่นตื่นหรือยังเถอะตื่นหรือยังเถอะ
นี่คนนี้ตื่นแล้วคนนี้ตื่นแล้วเป็นไงเมื่อวานตีกลอง
ตื่นยัง
เมื่อวานสนุกไหม
ไหมครับ
สนุกมากครับ
สนุกมากครับ
นี่
ใคร
ว่ะ
แล้ว
ใคร
สนุกมากครับ
เราได้ข่าวว่าตอนตอนขึ้นห้องนอน ใครร้องไห้คะ
ใครร้องไห้
ใครร้องไห้
จะ
โจชัว
ทำไมโจชัว
โจชัวเหรอ
ทำไมอ่ะ
ทำไมร้องไห้ครับเพราะอะไรทำไมร้องไห้ทำไมร้อง
ก็อืมไม่ไม่ รู้อ่ะ
อยากปาร์ตี้ต่อ ใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้โหต้องบอกว่าในงานเมื่อวานนี้มีคนขอถ่ายรูปแบบเยอะมากๆ
เมื่อ
มีคนขอถ่ายรูปเยอะไหม
ใช่ไหม
ใช่ตามันเหนื่อย
สายตามันเหนื่อย
สายตามันเหนื่อยทำไมมันต้องเสียงสำเนียงมันเป็นแบบนี้
เขา บ้านเขาเขายังสับสนภาษาอยู่ไงเดี๋ยวก็อยู่เมืองนอกเดี๋ยวก็อยู่เมือง
ไม่รู้อ่ะ
ยะมันพูดไม่ชัดเลยนะ
เขาพูดว่ายังไงสายตามันเหนื่อย
อ่า
สายตามันเหนื่อย
สายตามันเหนื่อยเป็นยังไงสายตามันเหนื่อย
มันก็ถ่ายรูปไม่ได้
อ๋อคือสายตามันเหนื่อย
ได้ เออ
ตาเอาไม่น่าเมื่อวานตอนถ่ายรูปกับผมตาเป็นยังไง
เออ
อ่า
คือคนคงอุ้มไปถ่ายตลอดอะนึกออกป่ะเออ
ใช่ครับผม
คุณคิดดูว่าคุณเกิดมาเป็นเด็กที่อยู่กับที่ไม่ได้เพราะคนจะสะกิด น้องขอถ่ายรูป
เออ
แล้วเมื่อวานนี้พูดตรงๆอันนี้พูดพูดตรงๆเลยก็คือไม่มีใครเกรงใจเด็กเลย
อืม
แล้วผมก็เข้าใจเพราะทุกคนรักไงทุกคนอยากถ่ายปรากฏว่ากลายเป็นเด็กที่เป็นคู่ที่โดนถ่ายมากที่สุดในงานเมื่อวานมากกว่าเติ้ลกับ
มากกว่าจะ
มาก
กระแต
เหนื่อยไหมเมื่อวานนี้เหนื่อยไหม
เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อย
โจชัวเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยตอบเหนื่อยป่ะ
เหนื่อยครับ
เหนื่อยครับ
เหนื่อยแต่สนุกไหม
สนุก
สนุกไหมครับ
สนุกครับ
อ่า
หนูหนูเรียกพี่เติ้ลว่าไงนะเติ้ลเรียกว่าไง uncle
Uncle Dad Uncle Dad
uncle
Uncle Dad
โอ
Dad
ต้กลงเป็น
แล้วเรียก
Uncle หรือเป็น Dad พี่เติ้ลเนี่ย
Uncle Dad
เป็น เป็น
uncle Dad
เป็นสองอย่าง
ทั้งลุงกับพ่อ
สำเนียงเขาดีนะสำเนียงเขาดีนะแล้วแล้วพี่กระ
เออ นี่เริ่มชัดขึ้นแล้วนี่
แล้วเรียกพี่กระแตเรียกว่าอะไรกระแตเรียกว่าอะไร
กระแตเรียกว่าอะไร
Auntie
Auntie กระแต
เออ auntie กระแต
เออ
Auntie เออ
แต่เรียกแม่แอนในละครว่าอะไรแม่เรียกอะไรไหนลองเรียกสิ
แม่แอนในละคร
แม่แม่หนูแม่หนูเล็ก
แม่หนู
แม่หนู
แม่นวล
เล็ก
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 อืม
อืม
แล้วคิดถึงไหมคิดถึงแม่หนูเล็กไหมคะ
ตื่นเนี่ย
อืมอืม
คิดถึงเปล่า
ไม่ครับ
ไม่คิดถึงอ่ะ
ไม่
ใครใครใครหล่อกว่ากันติ๊กเจษฎาพรหรือพี่แจ็ค
แอน
เราหล่อกว่าเราหล่อกัน
โอ้เราหลอก
เอนหลอกว่า
พี่ติ๊ก <laughs>
ตื่นมาคุย